วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรีนะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดเกมแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับก็สามารถเล่นแล้วก็ทำเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะทำการถอนเงินอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับเข้าไปยังบัญชี TrueMoney Wallet แบบโดยตรงนะในการเล่นเนี่ยก็เล่นเกมประมาณนี้นะครับตัวเกมเนี่ยมีให้เราเลือกเล่นหลายเกมนะครับก็อยู่ที่เราว่าจะเล่นเกมประมาณไหนนะครับอันนี้เป็นเกมที่ผมยกตัวอย่างในการเล่นให้ดูนะครับในการเล่นแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับแล้วก็เอาคะแนนเนี่ยไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet นั่นเองนะครับใครที่สนใจในการเล่นแล้วก็ในการทำเงิน True Money Wallet เดี๋ยวดูในคลิปนี้นะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับแล้วก็แนะนำนะครับการเล่นเกมทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับในคลิปนี้ผมจะทำการถอนอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับเข้าไปยังบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับใครที่สนใจหรือว่าอยากมีรายได้เสริมเกี่ยวกับ True Money Wallet นะครับจากการเล่นเกมดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะก่อนอื่นนะครับเราจะต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store สำหรับตัวแอปเกมที่ผมใช้ในการเล่นและก็ในการทำเงิน True Money Wallet นะครับเป็นแอปเกมตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Tap Coin นะครับเล่นไปหาเงินไปนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแอปที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet ด้วยนั่นเองนะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนที่มีแอปนี้กันอยู่แล้วนะครับในการรับโค้ดอั่งเปาแล้วก็ในการเล่นทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับส่วนใครที่ยังไม่มีก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อไว้ให้ทางด้านซ้ายมือแล้วก็ตัวรูปแอปนะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้พร้อมกับคลิปวิดีโอวิธีการสมัครนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของตัวแอปนะจะมีเมนูทั้งหมดสี่เมนูด้านล่างหน้าแรกมินิเกมกิจกรรมและก็ฉันนะครับหลังจากที่เราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามาดูที่เมนูที่สี่นะครับตรงนี้ให้เรากดไปที่อันที่หนึ่งนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นการป้อน ไอ ดี นะครับหรือว่ารหัสการเชิญเพื่อนนะครับถ้าเรามีรหัสโค้ดจากการเชิญเพื่อนอยู่แล้วเนี่ยก็นำของเพื่อนมาใส่ก่อนได้เลยแต่ถ้าเรายังไม่มีของใครดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้เนี่ยจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกความสมัครใจได้เลยอันนี้ไม่ได้บังคับเนาะต่อมานะครับในการถอนเงินผมจะถอนเงินให้ดูก่อนเลยนะครับกดมาที่เมนูที่สี่นะครับคำว่าฉันนะครับแล้วก็กดไปที่คำว่าถอนเงินตรงนี้นะครับกดคำว่าถอนนะการถอนเงินเนี่ยก็ให้เราถอนตามยอดเงินที่เขากำหนดไว้ได้เลยของผมเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่ สองร้อย ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะครับทุกรายการถอนเนี่ยไม่ต้องเชิญเพื่อนสามารถถอนได้เลยเมื่อคะแนนครบตามจำนวนที่เขากำหนดนะผมจะถอน สองร้อย เป็น สอง ครั้งนะครับรวมเป็น สี่ร้อย บาทนะครับกดเลือกรายการแล้วก็เลือกช่องทางเป็น True Money Wallet กดถอนเงินสำหรับการถอนเงินครั้งแรกเนี่ยเขาจะให้เรานะครับใส่เบอร์ของ True Money Wallet ในการรับเงินในช่องนะถ้าเราเคยถอนแล้วเนี่ยไม่ต้องกรอกนะครับกดยืนยันได้เลยโอเคนะครับผมได้ทำการถอนไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับการตรวจสอบยอดเงินเนี่ยจะเข้าภายใน หนึ่งถึงสาม วันทำการกดกากบาทปิดไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะทำการถอนอีกรอบนะครับ โอเคนะครับ ได้ทำการถอนครบและจำนวน สอง ครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คที่ประวัติการถอนเงินตรงนี้เลย กดเข้าไปนะสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นประวัติการถอนเงินนะครับ ในการถอนครั้งล่าสุดจำนวน สี่ร้อย บาทเนาะ ตรงนี้เลยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบ นะครับ เวลาก็ สิบห้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับ สองร้อย นะครับ สองร้อย ตรงนี้รวมเป็น สี่ร้อย บาทนะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงิน การจ่ายเงินไม่เกิน เจ็ด วันนะทุกคน เงินก็จะเข้าที่ True Money Wallet เลย โอเคนะครับ ได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เมนูที่หนึ่งนะครับ ก็คือหน้าแรก ในส่วนของหน้าแรกเนี่ยจะเป็นการทำภารกิจต่างๆ ในการรับคะแนนเหรียญทองนะครับ ตรงนี้จะมี ห้า เมนูนะครับ ด้านบนนะครับ เมนูแรกเนี่ยจะเป็นการหมุนวงล้อนะ ในการหมุนวงล้อเนี่ยเราสามารถกดจับรางวัลฟรีได้เลยทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะครับ ในการจับรางวัลฟรีเนี่ยจะเป็นการสุ่มในส่วนของคะแนนเหรียญทองในการหมุนวงล้อนั่นเอง แล้วก็กดรับได้เลย อันที่สองนะครับเป็นการเล่นเกมสุดฮอตนะเกมสุดฮอตเนี่ยจะเป็นเกมทั่วไปที่เรารู้จักและก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ Ragnarok Coin Master Call of นะครับ Garena พับ จี Mobile Roblox อาร์ โอ วี eFootball นะครับ หรือว่าฟุตบอล FIFA นะครับ Free Fire ก็มีนะครับ ตามนี้เลย เราต้องติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเนาะ ตรงนี้ถึงจะทำการเล่นแล้วก็ทำภารกิจได้นั่นเอง อันที่สามนะครับ จะเป็นการดูคลิปวิดีโอโฆษณานะครับ อันนี้ดูโฆษณานะ แล้วก็โค้ดอั่งเปานะครับ อันนี้ยังไม่มีโค้ดมาแจกนะครับ โค้ดที่ผมเพิ่งแจกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ได้ลงคลิปไปเนาะในส่วนของการแจกโค้ดอั่งเปาเพิ่งแจกไปนะครับ การเชิญเพื่อนนะครับผม ตรงนี้ทุกคนสามารถทำได้เลยในส่วนของการแนะนำหรือว่าในการเชิญเพื่อนสำหรับการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนเนี่ยเรากดเชิญตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็คัดลอกข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปโพสต์ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถเอาไปโปรโมทเอาไปแนะนำต่อได้หมดเลย ทุกช่องทางนะครับ ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลย ในการแนะนำหรือว่าในการโปรโมท ถ้าเราอยากมีรายได้มากขึ้นเนี่ยเราจะต้องแนะนำเพื่อนด้วยนั่นเอง หากเราไม่แนะนำก็ถอนได้เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะใช้เวลานานกว่าคนที่เขาแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับภารกิจทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นภารกิจแอปต่างๆ ที่เราสามารถเลือกติดตั้งดาวน์โหลดในการเล่นเกมในการทำภารกิจรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้เพิ่มได้นะ ก็เลือกแอปที่มันไม่ต้องเติมเงิน หรือว่าในการเสียเงินในการทำภารกิจเนาะ เกมนี้หรือว่าแอปนี้เนี่ยเขามีคะแนนให้เราอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ คะแนน จะเป็นเงินบาทไทยเนี่ยประมาณ หกสิบเก้าจุดสองศูนย์ สตางค์นะครับ ภารกิจมีอะไรบ้างแล้วก็มาดูนะครับ เข้าร่วมแอปนะครับ ลงทะเบียนสำเร็จนะ แล้วก็ฝากเงินสำเร็จนะครับ ได้รับ เก้าพัน นะครับ เก้าหมื่น เหรียญทองนะ ถามว่าการฝากเงินเข้าไปเนี่ยคุ้มไหมก็อาจจะเสี่ยงนะครับในการที่เราจะทำไม่สำเร็จภารกิจนั่นเองนะครับ อันนี้เสี่ยงมากๆ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแอปนะครับ ได้รับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คะแนนหรือประมาณ แปด บาทนะครับผมประมาณ แปด บาท ภารกิจมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยคือเข้าร่วมแอปนะครับ สอง ลงทะเบียนบัญชีให้สำเร็จนะครับ ก็จะได้รับคะแนนเหรียญทองไปนั่นเองนะครับผม ภารกิจก็ทำได้หมดเลยทุกแอปนะครับ ทุกภารกิจตรงนี้เราก็ดูให้ดีว่าภารกิจไหนที่มันต้องเสียเงินเราก็ไม่ต้องเข้าไปทำเนาะ อย่างเช่นเกมนี้นะครับ สงครามเทพเจ้าเฟสสองนะครับ เอฟ สอง เฟสสี่นะครับผมตามนี้คะแนนเนี่ยเขาให้เราเยอะมากนะครับเป็นเงินบาทเนี่ยห้าหมื่นกว่านะครับแต่ว่าภารกิจมีอะไรภารกิจเนี่ยค่อนข้างยากนะครับหนึ่งเลยค่าบริการสะสมในการเติมเงินในเกมนี้นะครับมันคุ้มไหมเติม สามสิบห้า ได้คืน สิบห้า บาทนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาดูภารกิจระดับตัวละครตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสามสิบห้าเนี่ยก็ใช้เวลาเล่นนานมากๆกว่าที่เราจะเล่นครบภารกิจนะก็คือตัวละครเนี่ยระดับเลเวลตัวละครนะครับจะต้อง สี่ร้อยสามสิบแปด ถามว่าการเล่นตรงนี้เนี่ยมันยากมากๆนะในการเล่นให้ระดับตัวละครถึง คุณจะต้องมีเวลาว่างมากๆในการเล่นเกมตรงนี้นะครับก็ให้เราเลือกเกมที่มันทำง่ายๆภารกิจทำง่ายๆจะดีกว่านะเมนูที่สองนะครับก็คือมินิเกมมินิเกมเนี่ยก็คือการเล่นเกมโดยที่เราไม่ต้องติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเหมือนที่ผมเล่นให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเนาะวิธีการเล่นเราก็เลือกเกมที่เราต้องการเล่นแล้วเราก็กดเข้ามากด Play Now ได้เลยนะครับมันก็จะทำการโหลดเกมให้เราเข้าไปเล่นโดยที่ไม่ต้องติดตั้งนะพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยในส่วนของหน้าเกมนะครับสังเกตที่ด้านบนขวามือตรงนี้จะมีเหรียญทองขึ้นมานะครับในตัวนับคะแนนนะครับเราก็กดเล่นเกมได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูพอเราเริ่มเล่นเกมเนี่ยตรงเหรียญทองด้านบนขวามือเนี่ยมันก็จะเริ่มนับในส่วนของคะแนนเหรียญทองให้เราแล้วก็กดจิ้มแบบนี้ได้เลยนะครับในการเล่นอ่าคะแนนในแอป Tap Coin เท่านั้นที่จะใช้ในการแลกเงิน True Money Wallet ได้ ถ้าเป็นคะแนนในเกมที่เราเล่นเนี่ยมันไม่สามารถแลกได้นะให้เราดูที่เหรียญทองด้านบนขวามือนะครับพอมันเต็มหลอดแล้วเนี่ยมันก็จะทำการบวกคะแนนให้กับเราเห็นไหมเราก็เก็บคะแนนจากการเล่นเกมตรงนี้ได้เลยนะครับต่อมาเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นการทำภารกิจเช็คอินนะครับเชิญเพื่อนภารกิจรายวันนะครับตรงนี้เราทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้เลยในส่วนของยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้เนี่ยก็ได้รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นยอดเงินสี่ร้อยบาทที่เราได้ทำการถอนไปเมื่อกี้นะครับก็ได้รับเข้าบัญชี True Money Wallet มาเรียบร้อยแล้วไม่ถึงสิบนาทีนะเงินเข้าเลยนะครับยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะทุกคนเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ